เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้นเป็นประสบการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งครับเขามีความจำเป็นต้องย้ายออกจากหอพักที่เก่าที่เคยแชร์อยู่กับเพื่อนไปหาคอนโดแห่งใหม่ที่ตอบโจทย์เขาในการทำงานแต่ใครจะไปคิดนะครับว่าการย้ายออกไปอยู่คอนโดที่ใหม่จะทำให้เขาได้พบเจอเหตุการณ์สุดสยองขวัญที่ตัวเขาเองก็คาดไม่ถึงมาก่อนเพื่อนๆคนไหนชอบเรื่องราวความน่ากลัวเกี่ยวกับคอนโดตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆก็เป็นได้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับอีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณบิ๊ก เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่ผ่านมา คุณบิ๊กได้เล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปในตอนนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่เขาทำงานเป็นฟรีแลนซ์รับงานด้านคอมพิวเตอร์จากลูกค้าในต่างประเทศ งานของเขาต้องนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ดึกๆอยู่เป็นประจำเลยครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเวลาต่างประเทศกับบ้านเรามันไม่ตรงกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเขาเองก็ได้มีการเช่าคอนโดแชร์อยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง แต่หลังจากที่คุณบิ๊กได้เข้ามาทำงานนี้ ทำให้การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ช่วงเวลาที่เพื่อนนอนหลับคุณบิ๊กก็ต้องมานั่งทำงาน มันทำให้เขารู้สึกเกรงใจเพื่อนเป็นอย่างมาก เมื่อเป็นแบบนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะมองหาที่พักใหม่เพื่อแยกออกไปอยู่คนเดียวคุณบิ๊กตั้งใจว่าเขาอยากจะได้ห้องเช่าที่ราคาไม่แพงมากจนเกินไป อาจจะย้ายออกจากใจกลางเมืองไปอยู่ให้ไกลมากขึ้น เผื่อว่าจะได้ห้องที่กว้างขวางและเงียบสงบเหมาะสมกับการทำงาน จนมีอยู่วันหนึ่งครับคุณบิ๊กได้เปิดเจอคอนโดจากเว็บไซต์ออนไลน์ เป็นคอนโดเก่าที่ตั้งอยู่ในย่านพระรามสอง อาคารสูงแปดชั้นสีขาวอมเหลืองตามอายุการใช้งาน โดยห้องที่ประกาศให้เช่าตั้งอยู่ที่ชั้นสี่ มีพื้นที่ประมาณยี่สิบแปดตารางเมตร มีห้องนอนห้องน้ำห้องครัวเล็กๆและระเบียงด้านหลังที่สามารถเปิดออกไปตากผ้าได้ ฟังดูแล้วก็เหมือนจะเป็นคอนโดที่เราพบเจอได้ทั่วไปนะครับ แต่จุดที่ทำให้คุณบิ๊กตัดสินใจอย่างรวดเร็วก็เพราะว่าราคาค่าเช่าที่มันถูกมากๆ แค่เพียง สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน แถมยังมีที่จอดรถให้ฟรีอีกต่างหาก มีแม่บ้านคอยดูแลส่วนกลางในทุกวัน ทุกอย่างดูโอเคและดูดีมากๆด้วยความรีบร้อนในการย้ายห้องทำให้เขาตัดสินใจรีบโทรไปคุยกับเจ้าของห้องแล้วก็ตกลงเช่าในทันทีครับ โดยที่คุณบิ๊กไม่ได้เข้าไปดูห้องด้วยซ้ำ สองสามวันต่อมาคุณบิ๊กก็ขนย้ายข้าวของเข้ามาที่ห้องพักห้องนี้นะครับ มันทำให้เขาได้พบว่าคอนโดแห่งนี้เป็นคอนโดเก่าที่ดูเงียบสงบ ตั้งอยู่ในซอยไม่ใช่ทางหลักที่คนทั่วไปสัญจรผ่านไปมา แต่ละชั้นมีห้องพักเกือบยี่สิบห้อง แต่เมื่อดูจริงๆแล้วมีคนพักอยู่น่าจะไม่ถึงครึ่ง ลูกบ้านส่วนใหญ่เป็นคนที่ทำงานอยู่ในละแวกแถวนี้และพักอาศัยอยู่ในห้องเพียงลำพัง ลิฟต์ก็ดูเก่ามีเสียงดังเวลาเปิดปิด เมื่อคุณบิ๊กขึ้นไปถึงห้องพักพบว่าทางเจ้าของได้ให้แม่บ้านมาทำความสะอาดเตรียมไว้ล่วงหน้า ทำให้ห้องพักดูดีกว้างขวางและเงียบสงบแบบที่เขาต้องการ ช่วงเวลาตลอดทั้งวันนั้นคุณบิ๊กก็ยุ่งวุ่นวายกับการจัดของเข้าที่เข้าทางนะครับ จัดมุมทำงานตามแบบที่เขาต้องการ ช่วงเย็นเขาก็ออกไปซื้อของที่ตลาดแถวๆนั้นซื้อกลับมากินที่ห้องก่อนที่จะนั่งลงทำงานตามปกติเหมือนเช่นทุกวัน คุณบิ๊กเองก็นั่งทำงานไปเรื่อยๆนะครับทำตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงเวลาประมาณตีสอง แล้วอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังลงมาจากชั้นบน เป็นเสียงเหมือนใครบางคนกำลังเดินลงส้นเท้าอย่างรุนแรงเสียงดังมากๆคุณบิ๊กถึงกับหยุดงานที่ทำอยู่ เขาเงยหน้ามองขึ้นไปบนเพดานและได้แต่นึกในใจ ว่าสงสัยห้องข้างบนน่าจะกำลังจัดของหรือว่าทำอะไรสักอย่าง เขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็กลับมาก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป คืนนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ จนเข้าสู่คืนวันที่สองคุณบิ๊กก็ยังคงนั่งทำงานในช่วงเวลากลางคืนอีกเหมือนเดิม เขาเริ่มต้นนั่งทำงานตั้งแต่ตอนสี่ทุ่ม เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับจนถึงเวลาประมาณตีสองกว่าๆและเสียงเสียงเดิมมันก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้ไม่ได้มีเฉพาะเสียงคนเดินลงส้นเท้าด้วยนะครับ แต่มันตามมาด้วยเสียงเหมือนกำลังย้ายของไปมา มีเสียงของตกอีกด้วย คุณบิ๊กที่กำลังนั่งทำงานเพลินๆก็ถึงกับสะดุ้ง มันทำให้เขาหงุดหงิดเล็กน้อยเพราะว่าเสียงนั้นดังอยู่ตรงเหนือหัวพอดี ตรงกับจุดที่เขากำลังนั่งทำงาน แต่เขาเองก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดในแง่ดีว่าเจ้าของห้องที่อยู่ด้านบนก็คงอยากจะจัดบ้านตอนกลางดึกเพราะว่าบางคนคงทำงานกลางคืนเหมือนกับเขา แต่ถ้าถามลึกๆแล้วคุณบิ๊กก็รู้สึกหงุดหงิดอยู่เหมือนกัน ที่ทำไมถึงไม่มีความเกรงใจกันบ้างเลย คืนที่สองก็ผ่านไปเข้าสู่คืนวันที่สาม ซึ่งคืนนี้ก็ไม่แตกต่างจากสองคืนที่ผ่านมาเลยนะครับ ระหว่างที่คุณบิ๊กกำลังนั่งทำงานอยู่ ช่วงเวลาประมาณตีสองกว่าๆเสียงเหล่านั้นก็กลับขึ้นมาดังอีกแล้ว มันทำให้เขารำคาญจนรู้สึกทนไม่ไหวครับ ห้องอะไรจะจัดของได้ทุกคืนแบบนี้ เขาถึงกับบ่นพึมพำกับตัวเอง มันเลยทำให้เช้าวันต่อมาคุณบิ๊กก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปที่ชั้นบนนั่นก็คือชั้นห้า กะว่าจะไปทำความเข้าใจครับบอกให้เจ้าของห้องนั้นเนี่ยลดเสียงลงสักหน่อยเพราะว่าเขาทำงานไม่ได้เลย แต่หลังจากที่ขึ้นไปถึงชั้นห้าห้องด้านบนที่อยู่ตรงกับห้องของเขา สิ่งที่เห็นมันทำให้คุณบิ๊กถึงกับนิ่งไปเลยครับ เพราะว่าประตูหน้าห้องถูกล็อกด้วยแม่กุญแจจากด้านนอก ป้ายบอกเลขห้องที่ควรจะติดอยู่ที่หน้าประตูตอนนี้หลุดหายไป มีเพียงประตูเก่าๆที่ทิ้งร่องรอยคราบกาวเอาไว้ และที่สำคัญคือแม่กุญแจอันนั้นขึ้นสนิมเหมือนว่าไม่มีใครเปิดมันมานานมากแล้ว คุณบิ๊กเห็นแบบนั้นก็ถึงกับยืนงงอยู่สักพักเลยครับ เขาพยายามไตร่ตรองเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในหลายคืนที่ผ่านมา ได้แต่คิดว่าถ้ามันไม่มีใครอยู่แล้วเสียงที่ได้ยินมันดังมาจากไหน เขาเดินกลับลงมาพร้อมกับคำถามในหัว และได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจ พยายามปลอบใจตัวเองว่าเสียงแปลกๆที่ได้ยินอาจจะดังมาจากห้องข้างเคียงไม่ใช่ห้องที่อยู่เหนือเขาโดยตรงและพยายามใช้ชีวิตต่อไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเข้าสู่คืนวันที่สี่ คืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกหนักเลยนะครับ เสียงฝนกระทบกับตัวอาคารสร้างบรรยากาศการทำงานได้เป็นอย่างดี สายฝนซาลงไปในช่วงเวลาประมาณเกือบตีหนึ่ง คุณบิ๊กก็นั่งทำงานต่อ จนถึงเวลาตีสองเสียงเสียงเดิมที่คุ้นเคยก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง เหมือนเดิมทุกอย่างทั้งจังหวะทั้งตำแหน่ง เมื่อเสียงนั้นเงียบลงไปเหลือเพียงแค่เสียงฝนกับเสียงพัดลมที่เขาตั้งไว้อยู่ข้างโต๊ะ คุณบิ๊กก็นั่งพิงเก้าอี้และมองออกไปที่ระเบียงหลังห้อง ไฟจากถนนที่อยู่ด้านนอกทำให้เขามองเห็นละอองฝนวิ่งเป็นเส้นตรงอยู่ในความมืด และในตอนนั้นเองครับสายตาของเขาก็เห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่านหน้าไป แค่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเขาบอกว่าเขาตาไม่ฝาดด้วยนะครับ คุณบิ๊กเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร่วงลงจากด้านบนผ่านสายฝนลงไปที่ด้านล่าง เขาเห็นแค่เพียงแวบเดียวแต่มันก็ชัดเจนมากพอที่จะทำให้ได้เห็นว่าเป็นร่างของคนอย่างแน่นอนคุณบิ๊กตกใจจนตัวแข็งไปชั่วขณะเลยครับ เขารีบวิ่งไปที่ประตูหลังห้องเปิดบานเลื่อนออกและก้มลงไปดูที่ด้านล่างทันที แต่สิ่งที่พบมีเพียงความว่างเปล่าไม่เจอใครไม่มีร่างคนไม่มีอะไรเลย มีแค่เพียงน้ำฝนที่ขังอยู่ตามพื้นเท่านั้น เขาได้แต่ยืนจ้องภาพนั้นอยู่นานตกใจจนทำอะไรไม่ถูก หายใจแรงมือเย็นเฉียบและรู้สึกเหมือนหัวใจจะหล่นวูบ เขาค่อยๆประคองตัวเองเดินกลับเข้ามาในห้อง และได้แต่นึกสับสนอยู่ในใจ ว่าภาพที่เห็นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ เขาเห็นจริงไหมหรือว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่ภาพหลอนเท่านั้น เช้าวันถัดมาเขาตัดสินใจเล่าเรื่องแปลกๆที่พบเจอให้เพื่อนสนิทฟังทางไลน์ แต่คำตอบที่ได้รับคือเพื่อนเองก็ไม่เชื่อครับ เพื่อนบอกว่าเขาเนี่ยคิดมากไปเองหรือเปล่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งซึ่งคุณบิ๊กเองก็ไม่ได้โต้เถียงเพราะว่าเอาจริงๆเขาเองก็เริ่มไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ากำลังพบเจอกับอะไรอยู่กันแน่ เวลาเข้าสู่คืนวันที่ห้าครับ คืนนี้เป็นวันหยุดคุณบิ๊กไม่ได้ทำงานเขาก็เลยนอนเล่นอยู่บนเตียงกดโทรศัพท์ดูโซเชียลมีเดียไปเรื่อยเปื่อย ในคืนนี้ก็เหมือนเดิมช่วงตีสองเสียงที่คุ้นเคยก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง วินาทีนั้นไม่รู้อะไรดลใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะอยู่ๆคุณบิ๊กก็หันหน้าไปทางหน้าต่างหลังห้องอย่างไม่รู้ตัว เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงให้เขาต้องมองไปที่จุดนั้น และทันทีที่สายตามองไปถึงเขาก็เห็นร่างของผู้หญิงคนเดิมร่วงลงมาอีกครั้ง ร่างเดิมเสื้อผ้าตัวเดิม เธอร่วงผ่านระเบียงชั้นบนลงมาอย่างช้าๆราวกับภาพสโลโมชั่นในหนังที่เคยดู คุณบิ๊กยอมรับเลยครับว่าตอนนั้นเขาเหมือนช็อกไปเลย ขยับตัวไม่ได้นอนค้างอยู่แบบนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาหลังจากที่ได้พบเจอเรื่องแปลกๆมาหลายคืนตอนนี้เขาเริ่มแน่ใจแล้วครับว่าสิ่งที่เจอทั้งหมดเขาไม่ได้คิดไปเอง มันไม่ใช่ภาพหลอนและไม่ใช่ความฝัน ช่วงเวลาตอนเที่ยงของวันถัดมาตอนที่เขาเดินออกไปทิ้งขยะ ทำให้คุณบิ๊กได้มีโอกาสพบกับแม่บ้านที่กำลังทำความสะอาดอยู่ตรงทางเดินกลาง เขาไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปหาทันทีแล้วเริ่มต้นประโยคด้วยคำถามที่ดูธรรมดาว่า พี่ครับ ห้องห้าศูนย์เก้าที่อยู่ข้างบนมีคนอยู่หรือเปล่าครับ แม่บ้านเงียบไปแป๊บหนึ่งและตอบกลับมาสั้นๆเพียงแค่ว่า ไม่มีค่ะ ห้องนั้นว่างมานานแล้วล็อกไว้นานมากไม่มีคนอยู่หรอก คุณบิ๊กทำได้เพียงพยักหน้าเบาๆเขาไม่ได้พูดอะไรมากครับ เพราะว่าเพียงแค่นั้นก็ยืนยันคำตอบได้เป็นอย่างดี คืนวันที่หกเป็นคืนวันอาทิตย์ครับ คุณบิ๊กเพิ่งเสร็จงานจากลูกค้าตอนเกือบเที่ยงคืน เขานั่งเล่นมือถือดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยก่อนที่จะรู้สึกง่วง ซึ่งในวันนี้ก่อนที่จะเข้านอนเขาก็เปิดไฟในห้องไว้เหมือนเดิมนะครับ เปิดม่านที่ระเบียงเอาไว้แง้มแค่พอมองเห็นด้านนอก ซึ่งหลังจากที่เจอเรื่องแปลกๆมาหลายคืนติดกันมันทำให้เขาไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรแล้วครับ เรียกได้ว่าเจอจนชินเลยก็ว่าได้แต่ในค่ำคืนนี้ความรู้สึกมันแปลกไปครับ ทางที่เสียงจากด้านนอกยังไม่ดังลงมาแต่เขาเองกลับรู้สึกว่า บรรยากาศภายในห้องมันกดดันอย่างผิดปกติ อากาศเริ่มเย็นแบบแปลกๆทั้งที่เปิดแอร์เท่าเดิม คอนโดเงียบสงัดแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูเวลาพบว่าตีสองตรงเป๊ะพอดี และในวินาทีนั้นเองก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นเสียงในวันนี้ไม่ได้ดังมาจากชั้นบนครับแต่มันดังมาจากระเบียงหลังห้อง คุณบิ๊กค่อยๆหันหน้ามองลอดผ้าม่านที่เปิดแง้มไว้อยู่ มองออกไปที่ระเบียง และภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีดผู้หญิงคนนั้นคนที่เขาเห็นอยู่ในทุกวัน ตอนนี้เธอกำลังยืนอยู่ที่ระเบียง ยืนใกล้กับกระจกบานเลื่อน ใช้มือทั้งสองข้างป้องลงบนกระจก ใช้หน้าแนบเหมือนกำลังแอบดูเขาอยู่ครับ คุณบิ๊กเห็นแบบนั้นก็ตกใจจนร้องไม่ออก เขาบอกว่าภาพทุกอย่างมันชัดเจนมากๆ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มือสั่นน้ำตาคลอเพราะความหวาดกลัว เขารีบกระชากผ้าห่มขึ้นมานอนคลุมโปงในทันทีและซุกอยู่แบบนั้นไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เขาบอกว่าช่วงเวลาที่เหลือเขานอนไม่หลับเลยนะครับ รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ทำได้แค่เพียงนอนนิ่งๆเพื่อรอฟ้าสว่าง จนเช้าวันต่อมาทันทีที่เห็นแสงสว่างส่องลอดเข้ามาในห้อง คุณบิ๊กก็รีบลุกขึ้นจากเตียง เก็บข้าวของส่วนตัวทั้งหมดยัดใส่กระเป๋า เขาไม่สนใจงานไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ไม่สนแม้กระทั่งค่าเช่าที่ยังไม่หมดเดือน รีบโทรหาเจ้าของห้องเพื่อขอคืนกุญแจและขับรถออกจากคอนโดในทันทีโดยที่ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง คุณบิ๊กเองยอมรับครับว่าเขาไม่สนใจจะหาคำตอบ ว่าช่วงเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเขาได้พบเจอกับอะไรกันแน่ รู้เพียงแค่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เขาเข้าใจได้เป็นอย่างดีเลยครับ ว่าอาการที่คนทั่วไปเรียกกันว่าขนหัวลุกมันเป็นแบบนี้นี่เอง และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณบิ๊กมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า เชื่อกันหรือยังล่ะครับเพื่อนๆว่าบางครั้งบางทีการที่เราย้ายไปอยู่คอนโดแห่งใหม่หรือแม้แต่ห้องเช่าโดยทั่วไป บางครั้งห้องที่เราอยู่ก็อาจจะไม่ใช่ห้องที่เราได้พบเจอกับเรื่องผีโดยตรงนะครับ เรื่องของคุณบิ๊กเป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดีเลยครับ ห้องที่ย้ายเข้าไปอยู่ทุกอย่างดูเป็นปกติมากๆแต่ในช่วงกลางดึกของทุกคืนช่วงเวลาตีสองจะมีเสียงบางอย่างดังลงมาจากห้องชั้นบน แล้วก็เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งร่วงหล่นลงมา ห้องที่คุณบิ๊กพักอยู่ไม่มีอะไรครับแต่กลับกลายเป็นว่าห้องที่อยู่ชั้นบนต่างหากที่มีผี มันเลยเหมาะสมกับประโยคนึงที่ผมมักจะพูดให้เพื่อนๆฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับ ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปเลยครับคนจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอแหละครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสนุกตื่นเต้นขนลุกกันบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ